สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะปอจะมาทำเมนูน้ำพริกค่ะ ซึ่งเป็นกับข้าวหลักๆของคนไทยนะคะ และน้ำพริกที่จะทำในวันนี้เป็นน้ำพริกเผากุ้งค่ะ วิธีการทำก็ง่ายมากๆ เอาไว้ทานกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยสุดๆเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเราไปดูส่วนผสมกันก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้าง สำหรับส่วนผสมของน้ำพริกเผากุ้งนะคะ ก็จะมีเนื้อกุ้งสับ กุ้งแห้ง พริกแห้งหั่นท่อน กระเทียมซอยบางๆ น้ำตาลปี๊บ ข่าแก่ กระเทียมเจียว น้ำมะขามเปียก และน้ำปลาค่ะ ถ้าส่วนผสมพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะ ค่ะขั้นตอนการทำน้ำพริกเผากุ้งนะคะ อันดับแรกเราจะมาทอดกันก่อนนะคะ ก็จะมีกุ้งแห้ง พริกแห้งที่หั่นเป็นท่อนๆไว้แล้วนะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะ ก็ซอยบางๆเอาไว้ให้ขนาดเท่าๆกันนะคะ แล้วก็ข่าแก่นะคะ เหมือนกันก็ซอยไว้นะคะ เราก็นำลงทอดในน้ำมันเลย ใช้ไฟกลางถึงอ่อนนะคะ ค่อยๆทอดจนกระทั่งกรอบทุกอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทอดทุกอย่างจนหมด เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีนึงค่ะ ค่ะหลังจากที่เราทอดตัวสมุนไพรนะคะ แล้วก็กุ้งแห้งของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำมาโขลกนะคะ ให้ละเอียดนะคะ ใส่ลงไปในครกได้เลย เดี๋ยวเราจะโขลกจนกระทั่งส่วนผสมละเอียดนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีนึงค่ะ ค่ะตัวพริกที่เราโขลกเอาไว้เมื่อกี้นะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะผัดกับตัวกุ้งสดนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ ใช้น้ำมันเก่าก็ได้ที่เราทอดพริกทอดกระเทียมใช้ได้เหมือนกัน ถ้าเกิดมันไม่ดำจนเกินไปนะคะ ก็เดี๋ยวรอให้กระทะร้อนสักนิดนึง กุ้งนะคะ ใช้กุ้งสดนะคะ ก็สับให้ละเอียดนะคะ พอน้ำมันร้อนเราก็ใส่กุ้งลงไปได้เลย เราจะผัดไปเรื่อยๆจนกระทั่งกุ้งสุกนะคะ กุ้งเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่ตัวพริกเผานะคะ ที่เราทำเอาไว้นะคะ ลงไปผัด ผัดให้เข้ากันเลยนะคะ พอเริ่มเข้ากันเราก็จะใส่กระเทียมเจียวลงไปค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะปรุงรสนะคะด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำปลานะคะ แล้วก็น้ำมะขามเปียกค่ะ ผัดให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเลยนะคะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำพริกเผากุ้งของเรานะคะ ก็แต่งหน้าด้วยกุ้งแห้งทอดกรอบนะคะ ที่เราทอดไว้เมื่อกี้ก็เก็บไว้แต่งหน้าสักนิดนึงนะคะ เป็นอันเรียบร้อย รับประทานกับผักสดผักลวกไข่ต้ม แล้วก็ข้าวสวยร้อนๆสักจานนะคะ อร่อยแน่นอนค่ะสำหรับวิธีการทำอย่างละเอียดนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ food travel dot t v ค่ะ วันนี้ปอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ